นักทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุตยะทรงอากาศพุทธทังแคล้วคลาดทำมังแคล้วคลาดสังขังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินัการโรกุกุสันโทสิโรมัชเชโมกาโรโกนาคมโนนานาจิเตพุทธกาโรกัตสโปพุทธโธจะทะเวเนเต ทาการโรสีสักยมุนีโคตโมยักกันเนยักกาโรอริยเมตไยโยชิวหาทีเตปัจจพุทธานะมามิหังนะักทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุดยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดทำมังแคล้วคลาดสังขังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติ นกาโรกุกุสันโทสิโรมัชเชโมการโรโกนาคมโมนานาจิเตพุทธกาโรกัตสโปพุทโธจะทเวเนเตทากาโรสีสักยมุนีโคตโมยกันเนยักาโรอริยะเมตไยโยชิวหาทีเตปัจจะพุทธานะมามิหัง